ไปครับคุณผู้ชม ไปหาคุณปู่ทองใบกัน เอานั่นไงตาลุนก็อยู่นั่นน่ะ นี่ครับคุณผู้ชม พลายทองใบ นี่แหละครับคุณผู้ชม ช้างที่ ตัวแรกครับที่ไปถ่ายโฆษณา ถ่ายกับแบรนด์ไหนก็ไว้หาค้นดูเอานะครับ พลายทองใบ
ถ้าสมมติช้างช้างป่ากับช้างเลี้ยงเนี่ยไปเจอกันที่เขาเย็น
นี่ครับคุณตาลุน สุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว เบาหวานขึ้น
เบาหวานถ้าเป็นไอ้เหงื่อออกจะเห็นเบาหวาน
พ่อใหญ่เขาแล้ว กับพ่อแต่ก็ให้เอาพ่อใหญ่
นี่ครับคุณตาลุนตาสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
จากบอยส่องโลกนะครับ
เอาอะไรไหมล่ะลูกเอาไหมล่ะ
เห็น
ครับครับ
เห็นแต่ในทีวีครับ
ปลอดภัยครับ ครับเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อขอส่งขอใส่น้ำมาเด้อขอ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับตาลุน
ลูกหลานถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
คุณตาครับมีคุณผู้ชมสงสัยครับว่า จริงๆแล้วพลายทองใบนะครับเป็นช้างของตาลุนหรือว่า เป็นช้างของใครกันแน่ครับ
ช้างตัวนี้ไม่ได้ออกชื่อผม
อ๋อ
คือของพี่
เป็นของพี่พี่
แต่พี่เขาเลี้ยงไม่ได้ผมก็ต้อง รับกรรม
รับกรรม
จะเลี้ยงไปอย่างนั้นแหละเนาะ
<laughs> ครับ
ก็ แต่ก่อนผมอยู่พัทยานะผมเอาของผมไปอยู่พัทยา
อ๋อ
แต่ พี่ชายเขาเป็นคนเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงได้สามเดือนบอกเออไม่ถึงหรอก
ครับ
ไปฟื้นโรงพยาบาล
อืม
เพราะเขา ทำทำพี่ชายเอางาตีพี่ชายสลบ
สลบเฉยๆใช่ไหมครับ
เออเกือบเลยนะ
เกือบเกือบไปเหมือนกัน
เกือบจะไปเขา
<laughs>
ทีนี้ก็เขาโทรไปหาผม
ครับ
ผมว่าอ้าวของพี่ก็ของพี่ของผมก็ของผม
อืม
มันเกี่ยวกันทำไม มันคนละเรื่องแล้วใครได้ตัวไหนก็เลี้ยงตัวนั้นสิ
ครับ ครับ
นี่ก็อ้าวพี่กับน้องอาศัยกันไม่ได้บอกโอ้มันคนละเรื่องว่ะ
<laughs> อืม
ทีนี้ถ้ามึงไม่มา กูจะเส้นสีขาดกันเลยนะ
โอ้
โกรธ
<laughs> ครับ
พูดอย่างนั้นแหละพอพูดอย่างนั้นแหละผมว่าพระหมูครูประกรรมพระหมอเท่าหมอหลวงที่เขาเป็นคนพูดนะผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ขาดพี่ขาดน้อง
โกรธเลย อืม ครับ
เขาเนี่ยเกือบแล้ว
อ๋อ โดยความที่ตาลุนยังไงก็ต้องเอาพี่ไว้ก่อนนะเนาะตา
ครับ
<laughs> ก็เลย
ก็ไม่รอดพี่ก็ตายเหมือนเดิม
อ๋อพี่ก็ไม่รอด
ไม่รอด
โอ้
เขาไม่คิดคิดว่ายังไง ผมเอาตัวหนึ่งเอาน้องเขาทันใจผูกไว้อยู่บ้านตาทิพย์
ครับ
แต่ตัวนี้ผมผูกบ้าน ทีนี้ ทีนี้ผม เอาตัวนี้เข้าบ้านปุ๊บ ก็ว่า ไป ไปดูทันใจก่อนไปดูทำไมผมผูกไว้แล้ว เนี่ยถ้ามันหลุดไปแล้วทำ ช้างเขาแล้วถ้าไปเหยียบช้างเขาตายแล้วทำไงจะมีเงินซื้อช้างให้เขา
อืม
ถ้างั้นพี่ก็ไปวะอยู่ที่วัด
ครับ
ไปแต่ทางนี้แหละก็ว่าชวนไปดีๆไม่ดีก็ว่าพูด พูดให้แต่ขัดคอกันก็
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นกับพี่ก็ไปไปว่าผมเหนื่อยแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ยอมผมก็ เขาเป็นคนขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอน ตอนสี่โมง
ครับผม
ไปไปถึงก็ มันอาทิตย์เขาก็ตัดอ้อย เอาน้ำใส่ใส่รถเข็น เขาจะเอาไปให้กินเขาไม่กล้า
อ๋อ
พอผมไปถึงผมก็ดึงเอารถมาให้กิน แต่ ผมยังไม่ให้กินผมเอาลงก่อนทีนี้ให้เขาจับรถเข็นอ่ะผมเอา อ้อยลงเอาอ้อยลง ลงหมดแล้วผมก็โยนให้กิน อ่าลำหนึ่งทีนี้ ก็ว่าโยนให้กินทำไม
ครับ
มันไม่รู้จะเจ้าของวะ
อืม
ปากเหม็นอย่างนี้แหละที่ จับช้างไม่ได้ก็เพราะปากเหม็นนี่แหละ
<laughs>
ทีนี้เขาโกรธ
โอ้
เขาโกรธว่า กูพูดอะไรมีแต่ผิดโถ
ครับ
มันพูดถูกหมดโถ ไปอีกแล้วผมว่าอย่างนี้
อืม
ทีนี้ก็ อ่ะนี่ทางนั้นผมจับรถเข็นปล่อยรถเข็นน่ะ พอปล่อยรถเข็นปล่อยอ่ามือขวานี่ปล่อยมือซ้ายนี่ยัง ได้ยินเสียง <coughs> อย่างนี้ดูตาเขาค้างแล้ว
อืม
ชักอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
ตายดูนั้นเลย
โอ้
ผมก็กอด กอดรีบเชี่ยทำไงเดี๋ยวรอดเนาะ ตกลงก็ตายอยู่นั่นเลย
อืม
ทีนี้ก็ ไม่มีคนไปแล้วเนาะผมจะไปไหนได้ ตกผมก็ นี่แหละว่าตกตกระกรรมลำบากแต่เลี้ยงแต่ตัวนี้ของผมเองก็ให้ลูกชายก็ดูให้หลานเขาดูอันหนึ่งลูกชายดูอันหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
แต่ไอ้หนุ่มจุลินกับไอ้สีดอก็ให้หลานเขยก็ดู
อ๋อตาลุนก็ได้ก็เลยได้มาดูพลายทองใบเนี่ย
ครับ
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับตา
ไอ้เรื่องอยู่เนี่ยอยู่ตั้งแต่เขาเกิดนู่นแหละแต่ผมไม่เลี้ยงตอนเขาเล็ก
โอ้
ให้ลูกหลานเขาเลี้ยง
ครับ
พอก็โตแล้วก็ ไม่มีครับ ใครจับได้ผมก็ฮะ ยังไงก็เอา ก็ต้องดูเขาไปเรื่อยๆจนจะไปข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ
ครับ
นี่ผมก็จะไปไม่รอดแล้วคุณกับพญาทัพพันแล้ว
เนี่ยครับคุณผู้ชม
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้
เพิ่งหายตกมันได้สัปดาห์หนึ่ง
สิ่งใดที่ไม่ดี ให้พญาทัพพัน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไปทิ้งในป่าในดง ขอให้ลูกมีความ
โอ้คุณผู้ชมดูงาสิ อันนี้งาตัดออกไปแล้วนะครับเนี่ย
ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า
สูงจริงๆครับสูงเบ้อเริ่มเลย
ให้อยู่ดีมีสุขทั้งครอบครัว
โอ้พลายทองใบ
ผมมีโควิดหรอก เออจับไปสั้นละยื่นไป ยื่นไปโน่นเขาเป็นยัง
ยื่นไปนี่
แต่ว่าเวลาเขาบอกอยู่เขาเป่า เออจะบอกให้เขาเป่าด้วยนะสิ่งใดที่ไม่ดีให้พญาทัพทันปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเขาก็เป่าพุ่ง
โอ้ที่เป่าฟู่ฟู่นี่ก็คือ
คือคือเราอธิษฐานอ่ะ
เราอธิษฐานแล้วเขาก็เป่า
อ่า ถ้า พระหูภูมิกรรมพระหมอเท่าหมอหลวงลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
อ๋อ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
สิ่งใดที่ไม่ดีให้พญาทัพทันเนี่ยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไปทิ้งในป่าในดงเขาก็เป่าฟู่ฟู่
อืม พญาทัพทันนี่คือ
สูงสุดแล้ว
อ๋อก็คืออยู่กับเขานี่ใช่ไหมครับ
ก็ ตามยังเขาว่าอิ่มหรอก คือ คำพูดเขาเป็นอย่างนั้น
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชมช้าง
เร็ว ลูกหลานจะเงยแขนเงยขาตัวเนาะ
<laughs>
เออ
ฟังรู้เรื่องนะคุณผู้ชม เออเขาฟังรู้เรื่องอ่ะ
แต่ไม่รู้เขาจะเป่าให้เพราะ
<laughs> ก็ว่าอยู่คุณตาอธิษฐาน พญาทัพทันปัดเป่าเขาเป่าฟู่ไง
คันว่าแล้วแล้วเพิ่นก็ยืนยืนซื้อได้สิ
โอ้ครับ
คนไปเห็นบุญกูเว้า
อ๋อ
แต่นี่ก็อยู่ซื่อๆที่เป่าที่
ครับผม
เห็นเจ้าถือมาอีกก็ว่าอีกเป่าอีกที
อืม
ไปให้บุญจังสี่เลยโอ้เขาที่เจ้าของบ้านเขาเป่าบ้านไหนเพิ่นละเพิ่นก็ตักน้ำมาไว้จังซี่
คุณตาครับแล้วพ่อแม่ของเขานี่เป็นเป็นใครครับ
พ่อแม่ของเขาปู่ย่าสมัย ปู่รุ่นปู่
ครับ
ไปจับมาจากป่า
อ๋อจับมาจากป่าเลย
จับมาดงเขมรนะไม่ใช่ป่าบ้านเรานะ ลงไปเขมรต่ำนู่น
อ๋อ ไปเขมรเลยเหรอครับ
สมัยเขาเปิดป่าจับช้างได้
อ๋อ
สมัยผมอายุ สิบเจ็ดปีนู่น
โอ้ยังหนุ่มๆนะครับตา
เอากับสิบเจ็ดปีหนุ่มเลยเนาะสมัยนั้นนะ
<laughs> ก็หนุ่มสุดๆแล้วเนาะ
ทีนี้เขาจับมาแต่เขาจับก่อนนั้นนะ
ครับ
เขาจับมาตั้งแต่แม่เขาได้ประมาณสักหกปีถึงเจ็ดปีประมาณนี้แหละ
อืม
พอมาฝึกเลี้ยงได้ปีสองปี สิบปี ถึงสิบปีเขาก็เป็นสัตว์
ครับ
พ่อเขาก็จับมาจากป่าเหมือนกัน
โอ
ทีนี้พอปิดป่าก็เลี้ยงด้วยกันเขาก็ผสมพันธุ์กันเอง
้ ครับ
จะได้ตัวนี้ออกมา ออกมาก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นเอาไม่ได้แล้ว
ครับ
นี่ผมจะฝึกให้ลูกหลานเลี้ยงผมก็ ผมก็เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เข้าแล้วอ่ะ
โอ้ก็อายุก็ เยอะแล้วนะครับตาแต่ก็ยังขี่ได้ใช่ไหมครับ
ก็พอไปได้
พอไปได้เนาะ
แต่มันก็จะให้แข็งแรงเหมือนแต่อายุสามสิบสี่สิบมันเป็นไปไม่ได้
ครับ <laughs> อันนี้มีมีคนเข้าได้ไหมครับ
ยังเลย
ยังไม่มีเลย โอ้โห
ถ้าเข้าได้กับผมต้องเข้าด้วย
อ๋อ
แก้โซ่ผมจะจับหูเขาไว้ แล้วก็ ใครจะขึ้นกับเขายังฟันขันมาขึ้นกับแล้วก็ยกมือไหว้ขอพระหูคุปกรรมนั่นแหละ
ครับ
ลูกหลานขอขึ้นอย่าให้มีบาปมีกรรมเด้อ ลูกหลานขอขึ้นเด้อ บางทีเขาก็ยืนเฉยจะไม่ได้ยิน
ครับ
แต่ผมไม่บอก
อืม
บอกว่ารับเขาก็ยกขาขึ้นให้เหยียบเหยียบเขาก็ยกขึ้น ขึ้นได้แล้วผมก็เดินหน้าได้ผมเดินออกผมเดินออก
อ๋อ โอ้ถ้า ถ้าขึ้นแล้วไม่เป็นไร
ถ้าเขาขี่ได้แล้วก็ผมก็เดินออกหน้าได้
อ๋อ
แต่เวลาลงลงคนเดียวอย่านะถ้าผมไม่อยู่ด้วย
ลงไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ลงได้แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs> อาจจะเป็นปุ๋ยเฝ้ารากมะม่วงนะ
ก็ไม่รู้ บางทีก็รอดบางบางทีก็เขาไม่ทำบางทีเขาก็ทำแต่
อ๋อ
โดยมากมันจะมีแต่คนกลัวนะเวลาลงผมต้องอยู่ด้วย
ครับ
เวลาขึ้นผมก็ต้องอยู่ด้วย
อ๋อ
ถ้าไปงานนี่ผมก็ต้องเดินให้เขาเห็นเป็นระยะระยะ ถ้าหายผมเลยเนี่ย งานเข้าอีก
อ๋อ
ระแวง
ครับ <laughs> วันนี้ผมมาจากเพชรบูรณ์นะครับตาเนี่ย ตั้งใจมาหา
อยู่ในเพชรบูรณ์เลยบอก
อยู่อำเภอน้ำหนาวครับ
อ๋อ
อยู่
เออก็ตอนนั้นผมไปแห่เพชรบูรณ์อ่ะ
อ๋อเหรอครับ
แห่อุ้มพระดำน้ำน่ะ
อ๋อก็ไม่นานนี่ครับตา
มาสองสามปีมาเนี้ย
อ๋อสามปี
ครับ
นึกว่าไปปีล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดผมไม่ได้ไปผมไปครั้งหนึ่งผมเซ่นไหว้ดูแล้ว ผมไปไม่ถึง ผมลองขืนดู ดูขาไก่มันกลับคืนน่ะ
อ๋อ ครับ
เซ่นไหว้ ถ้าไปตลอดทางไก่มันจะยืนนิ่งถือไปอย่างนี้
อืม
อันนี้มันกลับคืนมา
กลับคืนใช่ไหมครับ
พอไปถึงอะไร จึง สนามนางอ่ะ หันหลังกลับเขาจะโดดรถเลย
อ๋อ
จำเป็นก็ต้องกลับ
คุณตาก็เลยพาเลี้ยวกลับตรงนั้นเลย
เลี้ยวกลับตรงนั้นเลย พอกลับเขาก็เฉยไม่เป็นไรจนถึงบ้านเขาไม่เป็นไรเขา
อ๋อ
พอกลับมาถึงบ้านตำรวจทางหลวงเขามารอรับ
ครับ
คุณตาอยู่ไหนก็โทรตามเลยถึงบ้านแล้วเอ้าทำไมถึงบ้านวะเมื่อกี้ว่าอยู่อยู่สนามนาง ช้างเขาไม่ไปพ่อใหญ่เขาไม่ไปเขาจะโดดรถอู้โนตาโนโนตาโนอยู่งั้นเลย
<laughs> คือถ้าไปต่อก็ อาการไม่ดีแน่ใช่ไหม
เขาไม่ไปแล้วเขาก็จะโดดอยู่ดีอะ
ไม่ไปแล้วเนาะ อืม
รถมันไปไม่ได้ มัน ทำอย่างนี้รถมันก็เสียหลักอีก
ครับ ครับ คือแฟนคลับนี่ก็รอเกอร์เนาะคุณตา
รอก็ตำรวจทางหลวงก็รอรับอยู่
โอ้
ครูประสิทธิ์ก็รอรับอยู่โทรพอลูกก็โทรมาลูกก็เป็นในตำรวจทางหลวงเนาะ
ครับ
ลูกโทรมาพักหนึ่งพ่อโทรมาอีก ตาอยู่ไหนผมกลับถึงบ้านแล้วครู
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นลูกหลานไปรอรับอยู่ชัยภูมิทำไม มาไม่ถึงชัยภูมิ พ่อใหญ่เขาจะโดนรถวะ
ครับ <laughs> อันนี้ ตอนเย็นๆนี่ได้ขี่ไปอาบน้ำอะไรไหมครับคุณตา
โอ้ยไม่ขี่แล้ว
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ขี่มาขี่ดูเมื่อเมื่อวานเนี่ย
เป็นไงครับ
คอแข็งมาก
โอ้
ผอมใหญ่ด้วยเนาะมันอ้วนอ่ะ
ครับครับ
ก็ไม่ลงตัวสักหน่อยนะ
เพิ่งหายตกมันด้วยอะเนาะ
เพิ่งหายตรงมันได้สองอาทิตย์กว่า
คือถ้าคอแข็งนี่ เราเราเหมือนเหมือนจะตกเหรอครับตาหรือไง
ไม่ใช่เรารู้เลยอ่ะ คนอื่นมันจะเดินถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยไม่ได้
โอ
ก็บ้อกเลย
ครับ
อย่ามาอย่ามาถ่ายก็ถ่ายห่างๆ
อืม
อย่างเมื่อวานเขาไปขี่ออกไป คนทำไมมันรู้เร็วแท้ ขี่ออกไปถึงนู่นเห็นแต่ เต็มแล้ว
ครับ
ยืนรอถ่ายอ่ะ พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
เขาจ้องจะถ่ายอยู่แล้วนะ
หนูหนูเอ้ยอย่าถ่ายเด้อถ่ายก็ถ่ายห่างๆเด้อวะ
ครับ ว่าถ้าตอนขี่นี่ สง่างามทั้งคนขี่สง่างามทั้งตัวช้างครับคุณตา
มันก็จริงอยู่แต่คนขี่มันเหนื่อยเนาะ
<laughs> เขาก็เลยรอถ่ายกันเนาะ
อืม พอไปถึงนู้น ไอ้ตัวงาน้อยอยู่นู้นเขาจะตกมันก็เห็นขี่ไปก็โดดมาหมดแรงตรงนี้แหละเนาะวะ
อืม
เลยหันกลับเลยกลัวกลัวก็ ถ้าตัวไหนโดดใจแล้วไม่อยู่นะ
โอ้เหรอครับ
เขารู้ตัวว่าตัวอื่นโดดโดดใจแล้ววิ่งไปเอาจริงๆด้วย
โอ้ ถ้าตัวอื่นทำใส่นี่คือเอาจริงเลยใช่ไหมครับ
เอาจริงเลย
อืม
เลยกลับบ้านเลย
รอให้สงบดีๆก่อนเนาะคุณตา
ถ้า จะถ้าจะไปผมต้องเดิน และ ให้คนอื่นเขาขี่ยังขวัญไอ้ ขันเขาขี่ผมก็เดินไปด้วยเออไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วตอนตกมันนี่เขาจำเขาจำคุณตาได้ไหมครับ
เฮ้ยจำก็จำอย่างนั้นนะจำได้ก็เขาจะ เขาก็ดูท่าทางแล้วถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ก็โดดมาคุบเลย
อืม
ถ้าตกมันเชื่อใจไม่ได้หรอก
จำได้แต่เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
<laughs>
ทีนี้ก็ ผมยืนอยู่ตรงนั้นให้ขันก็กวาดตรงนี้ ใช้ผ้าสีน้อยขูดเชี่ยอยู่
ครับ
ดูผมเผลอว่าผมไม่ผมไม่พูดผมไม่เผลอหรอกผม ผมก็ดูว่าโดดมาสองครั้งเกือบถึงขันขันวิ่งเลยตรงนี้
โอ้
งานแต่ละทีก็ งานทุกครั้งก็ให้ให้แต่เขาแหละที ผมเป็นคนเดินตาม
ครับนักขันจะเป็นคนขี่ใช่ไหมครับ
อืมผมเป็นลูกศิษย์เขา
โอ้ <laughs> คุม
ไม่ใช่เป็นหัวหน้าเขาเป็นลูกศิษย์เขา
คุมเท้าให้
ผม ไป ตั้งแต่เทศเขาไปตายยิ่งไปหนักเลย
โอ้
เทศเขาขี่ได้เอาได้ผมไม่ต้องเข้าไปเขาก็เอาได้ผมนั่งอยู่เฉยๆเขาเข้าไป
ครับ
เก็บขี้เก็บอะไร แกะก็ออกจากขาขี่ออกไปอาบน้ำได้
อ๋อคือนัชเชษนี่ทำแทนได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดเลย
แล้วแล้วนัชเชษนี่ไปพลาดยังไงครับคุณตา
คนจะตายทำไงก็ต้องตาย
ครับ
ก็ วันนั้นก็โทรมาตอนเช้าก็ว่าพ่อช้างหลุดปอกเออถ้าหลุดแต่มึงจะเข้าคนเดียวเด้อ เดี๋ยวมันทำ ตรงมันด้วยเขาก็ไม่เข้า
อืม
กำลังจะไปแหละ กำลังจับมอเตอร์ไซค์คนบ้านน้อยนู่นทางตะวันออกนู่น
ครับ
บ้านศาลานู่น ก็โทรมาปูอยู่บ้านไหมอยู่ จะขึ้นไปหาเทศก่อนจะไปใส่ปอกกับนุ่ม นุ่มก็หลุดปอกรู้ผูกไว้แล้วมันจะเป็นไรก็ มาเส้นไหว้ผมก่อนเส้นไหว้ประกรรมมันผมจะไปกรุงเทพ
อืม
ให้ปูไปใส่ก่อนได้ไหม มันก็สายนี่ เลยโทรเทศลงมา เทศเอารถมาส่งพ่อหน่อยก็ส่งไปไปเส้นไหว้เสร็จแล้ว กลับมาบ้านมาถึงลงรถ กำลังจะปลดชุดอ่ะ หลวงพ่ออยู่วัดป่านะ
ครับ
เออไม่ใช่หลวงพ่อหรอกอ่า คือรุ่นน้องเขาโทรมา ตาอยู่บ้านไหม เออกำลังมาแต่เซ่นไหว้ประกรรม ทีนี้หลวงพ่อเออพอดีแหละว่า ไม่ต้องกดชุดเด้อว่ามาเซ่นไหว้ให้ก่อน
อืม
ก็ไปเซ่นไหว้ให้เขา
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกา ไปเซ่นไหว้สิบเอ็ดนาฬิกาพอดี เซ่นไหว้เสร็จแล้ว จับมอไซค์ว่าจะติดไปหาเขา สมหมายอ่ะ ที่ช่วยอาเจียงนั่นแหละ
ครับ
โทรมา ตา ทางทำนาเทศแล้ว
อืม
อืม มันเข้าไปทำไมไม่รู้เข้าไปคนเดียวเลย มันก็ทำเลย ล้มไหมถามว่าล้ม ลุกได้แล้วบ่ ไม่ได้แล้วนอนอยู่เลยมันตายแล้วผมว่าไง
อืม
เออตายอะไรก็มาเร็วๆผมเข้าไม่ได้ พอไปถึงก็ เขาก็ยืนอยู่นี้คนก็ตายอยู่นี่
โอ้ยืนเฝ้าไว้ด้วย
ยืนเข้า
ไม่ให้ใครเข้าเลย
คนอื่นเข้าไม่ได้
โอ้
แต่ผมว่าไอ้หนู อือหือกูเลี้ยงมึงให้เป็นเทวดาทำไมมึง อยากเป็นคนขอทานเนาะต่อไปกูจะให้มึงขอทานเขากินเลย
อืม
ก็ได้พูดอย่างนั้นแหละเขาได้ยินเสียงชักก็ เสียงเจ้าของเขาก็เอามือตีดินต้องต้องแกงหัวคู่คู่แต่เยี่ยวจ้าออก
อืม
ถอยไปเลยเขาก็ออกไปเลย คุณไม้แค่นี้บอกเขา เอาหัวไป ต้นอยู่
ครับ
ไว้หลบอยู่นั่น
ไปหลบ
ทีนี้เอาคนออกมา สมัย ตาทำไงจะใส่ปลอกได้เออเดี๋ยวกูลองคน มึงรอใส่เด้อ จับโซ่ไว้ ผมก็เรียกเขาว่าช่วยให้เขามาเขาก็ไม่กล้าหันหน้ามาหรอกเขาถอยหลังจนถึงเจ้าของ
อืม ครับ
ถอยจนถึงถึงแล้วก็ตบด่าเขาหัว นิ่งเขาก็อยู่นิ่ง สมัยก็ว่าใส่ให้ยกขาใส่ เขาก็ไม่ยอมยกให้
อืม ครับ
ตาจับหู ผมกลัวทำผมอีกก็จับหัวใส่ผมก็บอกว่าใส่เขาก็ยกขาขึ้น
อืม
ยกขาขึ้นให้คนมัด ใส่ปลอก
ครับ
ใส่ปลอกแล้วผมก็ว่าเออ พวกหลานๆเดินออกไปเลยเด้อว่ะ อยู่หลังไม่ได้เด้อทำจริงๆนั่นเอง เขาก็เดินก่อน พอผมก็เดินไปได้สามก้าววะ เขามาแล้วเนี่ยเขาหันกลับ
อืม
ผมก็มองมาพอดีเอ้ย ถ้าจะเก็บก็มาสิ เขาก็ถอยคืนเลยไปเลย
อืม คือ นี้
ถ้า
จะเอาอีกใช่ไหมครับ
จะเอาอีกทีเขาว่าแต่ผม เดินหน้า
อืม
ผมอยู่หลัง
เชือกนั้นชื่ออะไรนะครับที่ทำนะเชษฐ์เหรอครับ
หนุ่มสุรินทร์
โอ้หนุ่มสุรินทร์เนาะ ที่ทำนะเชษฐ์
มันแทงเข้านี้เลยนะรูหูเลย
เข้ารูหูเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห อันนี้ก็หัก
โอ้
รูเดียวตายเลย
ครับ
ไม่มีไม่กระดุกกระดิกเลย
ได้ยินแต่ข่าวจากน้องเสือ
อืม
บอกว่า ทำนาเชษแล้วนะ
มันไป มันไปโลกสวยเกินอ่ะ มันชอบโผ
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยช้างเล่นน้ำจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวมันทำนะ
ครับ
ดูช้างสิ เขาก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาไปทางโลกสวยเยอะ
อืม <laughs> คือถ้าอยู่กับช้างนี่จะโลกสวยไม่ได้นะครับคุณตา
โอ้โหถ้าโลกสวยเมื่อไรก็ไปเมื่อนั้น
ไปเมื่อนั้นนะเนาะ
ถ้าช้างโลกสวยนี่คือช้างเครื่องจริงๆ
ครับ
ไม่ให้ถือตะขอถือมีด มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ถ้าช้างเขาน่ะไอ้ตัวมันไล่กระปูไม่ทันแล้วเอออันนั้นมันปล่อยได้
ครับ
อย่างอาจารย์ลูกหลานอยู่ภูเก็ต โลกสวย ก็ไปทางโลกสวยจะเบียดกัน
อืมครับ
ผมมัน ผม มาทางนี้ผมก็ไปทางนี้
ครับ ทางใครทางท่านเนาะคุณตา
ทางใครทางมันอย่ามาหาเบียดกัน ถ้าเก่งจริงก็มาเอาช้างผมที่
ครับ
ผมท้าเลย
<laughs> ลองไม่ไม่ถือไม่ถือหอกเข้ามาเนี่ย มาพายทองใบ
ผมให้ถือด้วย
ให้ถือด้วยใช่ไหม
ให้ถือด้วย
อืม
ถือมีดถือตะขอเลยถือหอกด้วย
ครับ มาปลดโซ่หน่อยเนาะ
มาเลย
ลองดูสิ
ลองดู ผมไม่อยากคุยกับไอ้พวกลูกน้องก็เลยผมอยากคุยกับผู้จัดการเขาเลย
อืม
ตอน ทำโรงนี่ขึ้นใหม่ๆเขาจะให้ผมปล่อย
ครับ
โอ้โหมาด่าผมด่าด่า ทำโรงให้แล้วว่าให้ปล่อยทำไมไม่ปล่อย ทำกำแพงให้เรียบร้อย
ครับ
ปลูกช้างไว้ทำไมอ่ะ แล้วถ้าปล่อยผมไม่ใช่ผมโม้จะเป็นปุ๋ยก่อนเพื่อน
<laughs>
จะเป็นได้ไงก็ช้างรู้ภาษาแล้ววะ ด่าด่าผมว่าเออไม่ต้องด่าผมหรอกผมก็มีหัวใจเหมือนกัน ผมก็กลัวตายเหมือนกันถ้า ถ้าพวกคุณอ่ะ เก่งจริงอ่ะ เข้าไปเลยสามสี่คนนี้เข้าไปเลยไปแก้โซ่เอาให้ผมดู
ครับ
แล้วก็ปล่อย
อืม
ปล่อยไปแล้วก็เวลานั้นก็เรียกคืนเรียกมามาอยู่ที่มาปลูก ไว้ที่เก่านะ
อืม
ลองดูไหม นั่นนี่ผมจะขอผมและหอกด้วยอ่าถือไปเลย จะด่าผมอย่างนี้ดิ
ครับ
ผมก็อดไม่ได้เหมือนกันเด้อ
ครับ
เรื่องอะไรจะมาบังคับให้ผมตายเออถ้าเก่งจริงเข้าไปเลย อย่าด่ากันแบบนี้ด่ากันเฉยๆแบบนี้ ด่าให้โกรธ
ครับ
คุณทดสอบคุณเอง ช้างผมมันไม่ใช่โลกสวย เข้าไปดู แต่คุณ รอดออกมาได้ผมก็ว่าคุณนี่ดีมากเลยแหละ
อืม
ผมจะกราบเท้าคุณเลย
ครับ
ต้องด่าผมหรอก ผมไม่ต้องบอกผมจะกราบเท้าแล้ว
อืม ยังไงครับเงียบกิ๊บ
โอ้โหหนีไปเลยแหละเนาะ
หนีหมด
ว่าอย่าให้ผมโมโหนะ
ครับ
ก็เดินออกไปเลย
อืม
สามสี่คนเนาะ ตั้งแต่นู้นมาไม่กล้ามาเลย
ครับ <laughs> หายไปเลย
แต่ก่อนผมก็ผูกเขาอยู่นี้ไอ้หนุ่มผูกนู้น
อืม หนุ่มสุรินทร์ก็มาผูกนี่ใช่ไหม
ผูกนี้ ผูกด้วยกัน
อ๋อก็คือ
เขา
หนุ่มสุรินทร์นี่ก็คือรู้รู้ใช่ไหมครับ รู้กันใช่ไหมครับ
รู้เขาก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่น้อยๆอยู่
อ๋อ อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก
อืมแต่ก่อนผมก็ ปล่อยเขาผมขี่ตัวใหญ่
อ๋อ
บางทีผมก็ขี่หนุ่มก็ปล่อยตัวใหญ่เดินหน้า
อันนี้เหมือนจะออกสีเผือกๆนี่
มันออกเผือกอยู่แต่ในเขา
แต่แต่แต่ไม่ถึงกับเป็นเผือกใช่ไหมครับ
เขาเป็นช้างต้น
ช้างต้น ช้างต้นนี่เป็นยังไงครับคุณตา
จะเข้าตำราหมดก็ไม่ใช่
อ๋อ
นี่อันทะก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
ดำอ่ะ
อืม
ถ้าอยู่ภาคใต้เขาก็ว่าเออไอ้ไข่ดำนี่เลย
โอ้อันนั้นขาขาที่ห้า
มันมัน มันต้องขาวด่าง
นี่ครับมีรูปมีรูปคุณตาลุนนะคุณผู้ชม
นั่นเลยลูกเทศ
เนี่ย
เทศเขาล้างล้างงาน
อ๋อ อ๋ออันนี้รูปณเชษฐ์
ใช่
ล้างงาน
นั่นแหละตอนเขาจะตกมันล้างไปมันขึ้นสีแดงๆอย่างนั้น
นี่ครับณเชษฐ์โดนพายหนุ่มสุรินทร์ ทำครับอันนี้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วคุณตาคุณตาลุนนี่อยู่บนหลังช้าง รูปหล่อมาก สง่างามครับ
ลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญอ่าเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมาไปทางไหนตลอดปลอดภัยเด้อสาธุสาธุสาธุ
เออ
ไม่ต้องเป่าหรอกตา
<laughs> เอาเป่าเป่า เมื่อกี้นี่เป่าเลย
เป่าเลยแหละครับพูด
อืม
พูดถึงพระหมอธรรมหมอหลวงก็พุ่งเลย
ครับ คุณตาครับงั้นก็ขอตัวลาแล้วครับกลับเพชรบูรณ์ครับครับสวัสดีครับ
สาธุ โอ้จากนี้เพชรบูรณ์ก็ไม่ใช่ย่อย
ครับ
ถ้ารถเล็กก็ประมาณทุ่มหนึ่งถึงนั่น
โอ้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมงได้อยู่
ผมไป หกโมงเย็นหกโมงเช้าไปถึงนู้นหกโมงเย็นอ่ะ
อ๋อ
รถใหญ่อ่ะ
ครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่รู้จักเส้นทางด้วยครับก็เลย อาศัย จี พี เอส อย่างเดียว <laughs> ก็เลยช้าหน่อยครับ
ธรรมดาแหละใช้ จี พี เอส ไม่รู้แต่ทางลัด
ครับ <laughs> ไปแล้วครับคุณตาครับสวัสดีครับ ครับ คุณตา พลายทองใบกับคุณตาลุนครับ นี่ครับอันนี้ก็ในพิพิธภัณฑ์ช้าง ลานแสดงช้างครับ ตาลุนสุขภาพไม่ดีครับคุณผู้ชม เราก็เลยไม่ไม่ได้ชม ตาลุนขี่พลายทองใบให้ชมครับ เป็นเบาหวาน แต่หลักๆเลยก็คือ พลายทองใบเพิ่งเพิ่งหายตกมัน เขาก็เลยตาลุนบอกว่าคอยังแข็งๆอยู่ว่างั้น ก็อันตรายอยู่ เมื่อวานลองแล้วว่างั้น ครับวันนี้แอดมิน BOY ที ซี ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปดูควายกันต่อครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ